มาชมกันเหรียญต่อไปนะคะสำหรับพิมพ์พระสมเด็จ เนื้อว่านเมฆปัตนะคะ องค์นี้ รู้สึกว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมแหลมนิดนึงนะ เส้นซุ้มลักษณะเหมือนกับซุ้มหวายนะคะ เส้นซุ้มอาจจะไม่เท่ากันหรือไม่คมชัดนะคะ ส่วนฐาน ก็จะเป็นฐานดอกบัวนะคะ องค์พระประธานในท่าขัดสมาธิ มือประสานบนตัก ในลักษณะนั่งท่าตรงนะคะ พระเศียรจรดซุ้ม และมีหูยาวทั้งสองข้าง ลักษณะอกร่องนะคะ อกนูนแล้วก็จะมีร่อง ส่วนประปักกลมนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายอุณาโลมทั้งสองข้าง แล้วก็ระบุคำว่ารอ แล้วก็สี่นะคะ รอสี่ เป็นฐานดอกบัว อาครีบนะคะ แต่ละฐานสองชั้นนี้จะมีดอกบัว อยู่ฐานละอากลีบ แล้วก็ปีพ.ศ.การจัดสร้างก็เหมือนเดิมนะคะ2408 แล้วก็เส้นซุ้มด้านล่างอาจจะมีรอยคดเคี้ยวนะคะ ไม่เสมอเรียบ น้ำหนักก็จะเท่ากันกับองค์ ก่อนๆด้านหลังก็ฝังเม็ดพระธาตุนะคะ อันนี้ ลักษณะ รอยกดดูรู้สึกว่าจะสวยเนาะ จะเสมอกันทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะคะ เป็นรอยรูปวงรี แล้วก็ฝังเม็ดพระธาตุขีดเล็ดเอ่ย2 4 6แล้วก็8 10 11น่าจะ12เม็ดนะคะประมาณนั้น11 12เม็ด ที่ดูชัดๆอันนี้อาจจะไม่หลุดลอกนะคะ กดทับด้วยหัวแม่มือ ลักษณะการกดทับ เม็ดพระธาตุให้จมลงไปในเนื้อพระเนาะ แล้วก็จะเป็นพระที่มีกลิ่นหอมนะคะ ดูกันชัดๆ ก็เรียกพิมพ์อะไรใครเคยรู้จักก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนเครื่องหมายตรงนี้ คนเก็บไม่รู้จักเนาะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ ก็นำมาชมกันนะคะ